สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของธาตุน้ำราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ แน่นอนล่ะค่ะพลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดนะคะเพื่อนๆเป็นพิเศษเนาะนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ ที่ดีๆก็เก็บไว้นะคะเพื่อนๆไม่ดีก็ทิ้งไป ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยค่ะมาฟังกันเนาะ ไพ่ใบแรกเลยธาตุน้ำค่ะ Ten of Cup ขึ้นมาเลยนะคะใบแรกเลยไพ่นี้กระโดดออกมาก่อนเพื่อนนะคะ Ten of Cup นะคะ10ถ้วยขึ้นมานะคะใครสักคนจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อมาเติมเต็มในหัวใจเราเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะหรือใครที่รอเป็นครอบเป็นครัวใครก็ตามที่เคยห่างเหินนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ มีโอกาสได้รวมตัวกันนะคะ อย่างมีความสุขและอบอุ่นใจ หรือถ้าท่านไหนนะคะ Ten of Cup เพื่อนๆ10ถ้วยขึ้นมา Two of Cup นะคะ The Sun เนาะแล้วก็1เหรียญนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าคุณคบใครมาระยะเวลาหนึ่งแล้วหมอว่ามีโอกาสที่จะมีน้องนะคะเพื่อนๆมีโอกาสมีน้อง มีโอกาสที่จะมีเด็กมาวิ่งเล่น ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์มากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ มีความอบอุ่นใจ คุณหวังถึงความสุข ครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนๆตรงนี้นะ2ถ้วยค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ขึ้นมา2ถ้วยนี้แน่นอนแหละ2ถ้วยจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราแลกถ้วยกันความรู้สึกเราเห็นไหมคะดีๆต่อกัน นะกรรมเทศนะคะเพื่อนๆแผงสอนเนาะนะคะ ให้เรา ได้รู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึก soulmate จะเข้ามาแล้วเพื่อนๆนะคะ นางฟ้ามาดูกัน ไพ่ soulmate give you relationship แล้วก็ this could be the one ใครคนหนึ่งจะก้าวเข้ามาในชีวิตเราหรือใครคนใดที่เคยห่างเหินก็มีโอกาสเพื่อนๆที่จะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างที่เคยห่างหายที่เคย คือให้โอกาสกันและกันนะคะ ตรงนี้เนาะนะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรหลายๆ อย่างทำให้เราเกิดความไม่เข้าใจก็ได้ The Sun นะคะ1เหรียญเพื่อนๆนะคะ เนี่ย จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณ1เหรียญมีโอกาสที่หยิบยื่นนะคะ ความรู้สึกไมตรีให้กับเราไม่ว่าจะความคิดเงินทองนะคะ ตรงนี้เนาะออกไอเดียกับเราแล้วก็10ถ้วยมาเติมเต็มทั้งหัวใจ เติมเต็มทั้งความบริบูรณ์เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานให้เราด้วย The Sun ความสุขความสว่างสดใสรอเราอยู่เพื่อนๆคนนี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเราเช่น เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าตาดีอายุน้อยกว่า ถ้าอายุเยอะก็หมายถึงว่าหน้าเด็กนะหน้าละอ่อนนะตรงนี้ขึ้นมานะ มาหยิบยื่นทำให้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะถอดใจแล้วก็ได้นะคะ รู้สึกว่าเราอยู่เป็น9เหรียญในโหมดสวยโหมดสดสวยและรวยมาก มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง แต่คนนึงก็ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ มาเป็น10ถ้วยมาเติมเต็มให้หัวใจเรานะเพื่อนๆนะคะ คนที่มาเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีความรัก เรามีความหวังใหม่ขึ้นมาอีกครั้งมีความสุขใจ แต่ถ้าบางคู่บางกรณีนะคะเพื่อนๆ6ถ้วย หมออ่านตามไพ่นะ นะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะคะสมัยประถมสมัยมัธยมหรือใครก็ตามที่คุณเคยคุยแล้วห่างไป นะหรือแม้บางท่านใครก็ที่เคยอยู่เป็นครอบครัวหรือเคยคาดหวังที่จะพูดเรื่องอนาคตด้วยกันเคยคบกันเป็นสถานะแฟนเป็นครอบเป็นครัวบางท่านก็อาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้หรือเคยพูดเรื่องอนาคต มีที่ห่างกันไปไม่ว่าเพราะอะไรเขาคิดถึงคุณมันเหมือนเขาอยากกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณแต่คุณไม่ได้เจ็บปวดและเสียใจนะคะไพ่ตรงนี้คือไพ่ The Star คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้วกับการอยู่กับตัวเองกับการอยู่กับ สร้างเงินสร้างงานดูแลตัวเองไปเพื่อนๆในวันเวลาที่เราอยู่ได้มีคนที่หวนนึกถึงเรานะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเทเราเป็นคนที่รู้สึกว่าทิ้งเราไปก็ได้นะคะเพราะว่าอะไรบางคนก็งงๆนะคะ The Chariot เพื่อนๆนะคะ บางคนคนโสดคุณจะได้พบเจอความรักที่เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถการขนส่งก็ได้นะคะตรงนี้หรือสถาปนิกนักออกแบบการต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะคะตรงนี้นะคะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาก่อนก็ได้หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงที่ The Star เพื่อนๆดวงดาวนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนเด่นคนดังดาวมหาลัยเป็นยูทูบเบอร์ หรือเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเขาก็คือเป็นคนที่เป็นคนโดดเด่นน่ะสังคมให้การยอมรับมีชื่อเสียงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงดาวแห่ง แสงดาวทอแสงแล้วนะคะเพื่อนๆคุณจะมีความหวังใหม่จะมีใครสักคนนะคะเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงทำให้คุณรู้สึกมีความสุขใจหรือบางท่านอาจจะมีคนเก่าๆวนกลับมาขอโอกาสก็ได้นะคนที่เคยคุยกันเรื่องอนาคตนะคะคนที่เคยอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวมาก่อนก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะกับครอบครัวบางคนทำธุรกิจกับครอบครัวแล้วไปได้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ มินขอดูนิดนึง ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำนะคะอาจจะคุยกับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยกันเองนะหนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงหโนราศีกุมลัคนากุมนะคะเพื่อนๆนะคะบางคนมีเสน่ห์มากนะคะมีใคร นะพุ่งเข้าหาเรานะคะหลายคนเลยนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ แต่จะมีหนึ่งเดียวที่เขาสม่ำเสมอกับคุณนะคะเห็นไหม ไพ่8เหรียญนี้เป็นความสม่ำเสมอไพ่8เหรียญนี้เป็นไพ่ของการละเอียดละออถึงจะช้าแต่ว่ามันไม่ใช่ในทำนองที่ว่า7วัน10วันทักมาไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเป็นไพ่ที่ละเอียดละออเอาใจใส่เราทุกวันนะคะไพ่คนนี้ขึ้นมานะเขาจะเข้ามาเติมเต็มเขาจะทำทุกวันของคุณให้สม่ำเสมอเพื่อเอาชนะใจคุณ นะคะธาตุน้ำช่วงนี้มีคนมาชอบเยอะเนาะนะคะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์คุณเจอใครสักคนที่เขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะเพื่อนๆมีเสน่ห์ก็ได้ ความเจ็บปวดและเสียใจนะคะทั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณสร้างอะไรกับคนนี้มาเยอะจู่ๆถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะที่เดินหันหลังให้เราไปเลยพระจันทร์ยังหม่นเลยเพื่อนๆเราเสียใจและเจ็บปวดมากเลยนะคะตรงนี้ควีนเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร เด็กถือดาบนะคะ5ถ้วย 9ดาบนะคะ ควีนดาบ Emperor นะคะ 10ถ้วย The Empress นะคะ 7ดาบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนแหละหมอขอพูดประเด็นคนที่เคยคบใครกันเป็นแฟนก่อนนะคะ10ถ้วยขึ้นมาขนาดนี้นะคะเห็นไหม 1บางท่านอาจจะคบกับใครมาระยะยาวนานอาจจะคบไปสถานะแฟนหรือเป็นครอบเป็นครัวแล้วก็ได้หรือบางท่านเคยคุยกันเรื่องอนาคตด้วยกันจะแต่งงานจะมั่นหมายหรือจะคบกันจะสร้างอะไรด้วยกันคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดว่าเอ้ยเราก็มีความสุขดีเพราะว่า Emperor กับ Empress ขึ้น The Emperor นี่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเพื่อนๆนะบอกอ่านธาตุให้เพิ่มเติมหรือคนต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่เป็นคนไทยก็ได้นะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หน่อยๆนะไพ่ตรงนี้นะคุณอาจจะเคยคบกับเขามาระยะยาวก็ได้ณความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆมันเหมือนเขามองหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาก็ได้หรือเขาเป็นคนมีเสน่ห์ นะคะตรงนี้เขารู้สึกว่าคบกันแล้วมันไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าบางคนก็ไกลกันหรืออยู่ใกล้ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเรา อาจจะมีคนมาแทรกมาซ้อนตรงนี้แต่ไม่ได้หมอไม่ได้พูดว่า ถ้าเราไม่ใส่ใจกันไม่ได้เป็นนิมิตหมายให้เขาไปคบคนใหม่ไปดึงคนใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่นะคะไพ่ตรงนี้ก็คือ ถ้าความสัมพันธ์ไม่เติมเต็มเราต้องใส่ใจกันแล้วคุณก็ต้องบอกเขาว่าเราจะต้องปรับต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อกันและกันถูกไหมคะไม่ใช่ไปดึงใครเข้ามานะทำให้ครอบครัวเราพังคุณเป็นสภาวะควีนถือดาบเพื่อนๆคุณเจ็บคุณเหนื่อยคุณเสียใจมากมายเขาแอบทำอะไรลับหลังเราโกหกหลอกลวงนะเพื่อนๆ เขากลับมาคุณก็ให้โอกาสนะเป็นควีนดาบพอไปรู้สึกว่าเราก็อยากตัดใจนึงเจ็บใจนึงก็ทน นะเพราะว่าบางคนก็อยู่สถานะแฟนสถานะครอบครัวหรือบางท่านไปเจอใครสักคนที่เขาแอบคบเราไม่ให้สถานะกับเราเขาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของก็ได้นะเพื่อนๆคบไปไม่เห็นมีสถานะเลยหรือบางท่านก็นิ่งไปเงียบไปเพราะมีทิฐิมีอีโก้นะคะยังอยากสืบอยากส่องยังมองเรื่องเราอยู่นะแต่ไม่คุยกันไม่ทักกันนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ที่ผ่านมาคุณยังดิ่งคุณยังดาวกับบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆนะเนี่ย ก้าวดาบนอนอาบไปเรื่อยๆเลยเราเครียดมากคิดเยอะคิดมากนะคะตรงนี้ขึ้นมา มาส่องดูกันว่าคนที่คุณคบหรือคนที่คุณมีประเด็นคนที่คุณจะดีลด้วยตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะตรงนี้นะ ไพ่ใบแรกเลยค่ะ The Empress คนนี้อาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะพ่อม่ายก็ได้นะหรือคนที่เคยมีแฟนแล้วก็ได้หรือถ้าไม่ใช่ก็คือคนที่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะคนนี้ เขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานโตนะคะมีความรักความเมตตาเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลดีกับผู้อื่นนะคะ The Chariot อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติหรือไม่ก็คนที่ทำงานบ่อยหรือเดินทางเก่งก็ได้นะคะ Knight ถือถ้วยเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยคนที่คุณเคยห่างไปหรือคนที่เราให้เราเจ็บทำให้เราเสียใจก็ได้นะมีโอกาสที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะคะ เด็กถือดาบเพื่อนๆบางคนอายุที่แตกต่างหรือถ้าอายุเยอะหรืออายุอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนในบางช่วงบางเวลานิสัยเหมือนเด็ก ง้องแง้งเอาแต่ใจหรือไม่เขาก็ยังสืบส่องมองคุณอยู่หรือบางคนก็นิ่งไปเงียบไปหรือบล็อกกันไปแต่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานะคะ The Star นะคะคนคนนี้เพื่อนๆเป็นคนที่ นิ่งๆเย็นๆนะคะตรงนี้นะคะ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ6ไม้เท้า2ถ้วย1ถ้วยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ โอ้มันเหมือนไพ่ของคุณเลยคนนี้เขามีความกลัวมีความกังวลมีความระแวงอยู่นะคะหรือคุณก็ได้ที่ยังมีความกลัวกับความรักเพราะเราเคยประสบปัญหาในความรักที่มัน ผิดหวังและเสียใจเจ็บปวดนะเพื่อนๆแต่เขาจะพยายามเข้าหาคุณถ้าเขารักคุณ หมอบอกกันนะ1ถ้วยนะคะมันตรงกับของคุณหมดเลย นะคะคนคนนี้ค่ะเพื่อนๆเขามีความรู้สึกดีกับคุณ2ถ้วยเนี่ยค่ะมันเหมือนกันเลยค่ะแลกถ้วยคนคนนี้จะเข้ามา ในพบคือในพูดได้คุยกับคุณเป็นโอกาสเป็นจังหวะเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ศึกษาคุณไปเรื่อยๆแต่สม่ำเสมอเอาใจใส่ดูแลคุณเขาจะเข้ามาในลักษณะเพื่อนกัลยาณมิตรหรือแม้แต่คนที่คุณคุ้นเคยคนที่เคยห่างเหินคุณไปคนที่จบคุณไปใครก็ตาม นะคะแต่ไม่ใช่ทุกท่านเนาะนะคะมีโอกาสอยากขอโอกาสจากคุณอีกเพื่อนๆนะคะถ้าเป็นคนโสดแน่นอนแล้วคนนี้เข้ามาเขาจะเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะเขาจะพยายาม เพื่อนๆคนนี้นะคะเขาไม่ละความพยายามของเขาหรอก มาดูกันนะคะ คนที่คุณรักคนที่คุณดิวหรือแม้แต่คนที่คุณเป็นประเด็นเขาคิดและรู้สึกไงคุณตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น6ถ้วยนะคะเพื่อนๆมีใครสักคนอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะอาจจะเป็นคนเก่าอาจจะเป็นคนไกลคนที่ห่างไปคนที่ทำให้เราเจ็บหรือคนที่เคยคาดหวังที่จะอยู่ร่วมกันหรือไม่ก็คนที่เคยจากคุณไปนะคะก็ได้นะที่ไปเคยเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วก็ได้นะคะจะได้กลับมารวมตัวกัน นะคะ Judgment เพื่อนๆ Judgment เป็นไพ่เทพเจ้ากาเบียนท่านเป่าแต่เป็นไพ่เวรกรรมนะคะขอขยายนิดนึงไพ่เวรกรรมคือไพ่ของผลการกระทำของเรานี่แหละแน่นอนแหละถ้าไพ่ใบนี้เป่าแต่นะคะเทพเจ้ากาเบียนแสดงว่าคนที่เขานึกถึงคุณเนี่ยหนึ่งถ้าคนโสดเขามีจิตที่ผูกพันกับคุณมานะคะจากอดีตชาติก็ได้หรือบางท่าน ถ้าเป็นคนเก่าๆเพื่อนๆนะคะสิ่งนี้เขานึกถึงคุณเขาอยากรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างแสดงว่าคุณเคยทำความดีมาเยอะแยะมากมายถ้าอย่างนั้นเขาไปแล้วไม่ได้ดีนะคะเขาจะนึกถึงคุณทำไมถ้าคุณไม่ดีถูกไหมคะตรงนี้ขึ้นมาแต่มันอาจจะสายหรือเปล่านะคะสำหรับบางท่านเนาะนะขอดูนิดนึง ควีนถือถ้วยนะคะ The Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ คิงถือเหรียญนะคะ1ถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญ 9เหรียญนะคะ 4ไม้เท้า The Empress นะคะ Knight ถือถ้วย 1ดาบค่ะเพื่อนๆ นะคะ มินพูดถึงประเด็นคนที่โสดก่อนนะคะ หรือกำลังมีคนคุยอยู่ตอนนี้1ถ้วยเพื่อนๆเขาจะเข้ามาลักษณะกัลยาณมิตรเขาบอกคุณกับเขามันมีอะไรที่แมทกันคุณเห็นไพ่คู่ออกไหม หมอไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่นะคะหรือไม่ใช่ไม่เป็นนะแต่หมอบอกว่าไพ่คู่ออกมาคือคนคนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะมีอะไรที่คล้ายกับเขามีอะไรที่มองตาแล้วเข้าใจมีอะไรที่เคมีตรงกันเขาบอกเขาจะพยายามเพื่อคุณจะเข้ามาในความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆเพื่อเรียนรู้กันไปเขาบอกเขาผูกพันกับคุณ จิตที่ผูกพันกันมาแต่อดีตชาติก็ได้คนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญมันเป็นความเชื่อนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนแหละแต่ตัวคุณเป็น9เหรียญเขาบอกคุณเข้าหายากแต่ถ้าเขาชอบเราเขาจะพยายามเพื่อนๆเข้าหาเรา เขาจะพยายามเอาชนะใจเรา ทีนี้มาดูกรณีบางท่านนะคะเพื่อนๆแน่นอนแหละ มีใครบางคนที่เคยห่างเหินคุณไปจบคุณไปก็ได้นะเขาเหมือนคิดถึงคุณอยากรื้อฟื้นสิ่งที่มันเหี่ยวมันแห้งมันจบมันห่างหายมาขอโอกาสคุณใหม่ เพราะเขาคิดว่าคุณคือครอบครัวนั่นแหละที่หมอบอกคุณไปนะคะว่าคุณกับเขาอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันคาดหวังจะอยู่ด้วยกันหรือบางคนอาจจะพูดเรื่องจะแต่งงานกันหรือไม่ก็เคยอยู่กันเป็นครอบครัวก็ได้เขาอยากจะกลับเข้ามาอีกเขาบอกคุณนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาให้เงินให้ทองช่วยเหลือเกื้อกูลเขาดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Empress ของเขาเสียสละเพื่อเขาทุกอย่างตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือรักของเขาคือคนที่ใช่เขาอาจจะไปเรียนรู้ภายนอกโลกภายนอกมันไม่ได้เหมือนคุณถูกไหมคะบางคนถ้าไม่ไปเจอสิ่งอื่นมาก็คงไม่รู้ค่าของเราแต่กว่าจะรู้ค่าเราก็มีแผลใช่ไหมเพื่อนๆเราก็มีแผลเราก็เจ็บเราก็กลัวสิคะกลับมาเขาจะดีไหมเขาจะชัดเจนไหมเขาจะทำแบบเดิมไหมมันก็จะเป็นปัญหาที่เราคิดอย่างนี้ แต่เราไม่ได้รีบร้อนนะคะเพื่อนๆเราจะดูถึงความพยายามและค่อยๆเป็นค่อยๆไปของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือแม้แต่คนเก่าที่จะกลับเข้ามาก็ได้สำหรับบางคนถ้าใครบางคนไม่ได้กลับมาแปลว่าคุณต้องเริ่มต้นใหม่ลองเปิดใจคุยก่อนนะคะเป็นเพื่อนกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรนะ ทีนี้มาดูกันนะคะปักแรกของเดือนกันยายน ดวงความรักธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Sun เพื่อนๆขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ เพื่อนๆคะความสุขความสว่างความสดใสสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงเป็นคนฮอตผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วงนี้มีออร่ามีคนมาจีบคุณเยอะไหมคะ <laughs> หมอขอถามนะคะคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะช่วงนี้ The World นะคะ คุณอาจจะได้พบหรือบางท่านอาจจะได้เดินทางไกลต่างประเทศต่างชาติรองานอยู่หรือบางคนทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ 10ไม้เท้านะคะ งานเยอะงานมากนะคะ ช่วงนี้1ไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่หรือเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ รับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่สอบแข่งขันก็ชนะ หน้าที่โตงานก็รับผิดชอบเยอะตามนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ธาตุน้ำฮอตมาก ดวงมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะตอนนี้นะ Emperor มีโอกาสเจอความรักเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติ เป็นคนมีสีมีตำแหน่งหรือเป็นคนที่อยู่แดนไกลเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะเพื่อนๆ8ไม้เท้า The Judgment นะคะ The Star แต่คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะ คุณจะดูถึงความพยายามของแต่ละคน ที่จะเอาชนะใจเรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมา 10 เหรียญ Wheel of Fortune ค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ1มินฟิกไปที่คนใหม่นะส่วนคนเก่าเขาอาจจะนึกถึงคุณ แต่มันอาจจะสายก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่มินขอ fix ไปที่คนใหม่ก่อนนะคะ เช่นคุณกำลังคุยกับใครอยู่ตอนนี้ ถ้ายังไม่มีแปลว่าคุณจะมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีสีสันทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเปิดใจ แต่คนนี้เขาจะเข้ามาพยายามเพื่อเรา อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเราเช่น อายุที่แตกต่าง ชื่อเสียงนะชื่อเสียงคำว่าชื่อเสียงเช่น คุณอาจจะโด่งดังหรือเขาเป็นคนที่หน้าที่การงานโตกว่าเรา ดาวมหาลัยนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะถ้าน้องๆนักศึกษา หรืออยู่ในวงสังคมนั้น เวลาเขาพูดเพื่อนฝูงต้องฟังเขานะคะในที่ทำงานเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานโต เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่มีคนตามเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ ตามมากตามน้อยมันขึ้นอยู่แต่แน่นอนแล้วเขาเป็นคนเด่น คนดังอะ The Star ออก หรือคุณก็ได้นะที่จะประสบความสำเร็จในแบรนด์ที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำ เนี่ย Judgment นะคะ เป็นสิ่งเก่าๆ คู่ที่อธิษฐานตามกันมาแน่นอนล่ะ The Lover คุณจะมีเสน่ห์ แต่หนึ่งในนั้นจะมีใครสักคนที่เขาผูกพันกับคุณ โชคชะตาจะนำพา อย่าปิดกั้น อย่ากางกั้นตัวเองนะคะ คุณกลัว คุณกังวลบางสิ่งบางอย่าง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆดูกันไปก็ได้นะเพื่อนๆ ดูว่าคนเขาจะพยายามเพื่อเราไหม เขาจะเข้าหาเรานะคะ ตรงนี้เขาจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เขาจะให้เกียรติเรา ความรักคือความเข้าใจ บวกกับที่ผ่านมาคุณมีประสบการณ์ในการเรียนรู้เขาก็เช่นกัน เขาจะให้เกียรติเราค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่มีแพลนในอนาคตที่จะคบกันระยะยาวนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ หรือบางกรณีบางท่านนะคะ มีคนที่นึกถึงคุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน สมัยประถมมัธยมใครก็ตามที่เคยห่างไป เขาคิดถึงคุณอยากหวนกลับมาเพื่อนๆตรงนี้ นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกท่านนะ แต่ถ้าอันนี้หมอขอฟิกไปที่คนใหม่ มีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าในความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้10ไม้เท้างานคุณก็เยอะมากเพื่อนๆหน้าที่การงานโต การเงินคุณก็มั่นคง ช่วงนี้ธาตุน้ำนะคะ เสน่ห์มาก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงินก็มั่นคง ความรักก็มีเข้ามาแถมคนเก่าก็อยากกลับเข้ามานะคะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่าของธาตุน้ำ ท่านจะแนะนำยังไงบ้างนะคะ The Sun นะคะ8เหรียญโอ้ขึ้นมาหลายรอบแล้ว6ไม้เท้า2ถ้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้1ถ้วยนะคะ1ถ้วยเพื่อนๆ คนโสดคะคุณจะมีใครเข้ามาสักคนนะคะที่เข้ามา ในชีวิตของคุณคนคนนี้เขาจะมามอบถ้วยแห่งมิตรไมตรีให้คุณนะคะ2ถ้วยคือการรู้สึกดีๆต่อกัน6ไม้เท้าคือการเอาชนะใจคุณเขาจะทำทุกวันของเขาดูแลเอาใจใส่ของคุณให้มีค่าพยายามเอาชนะใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคนนี้พาพร้อมกับความสุขทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะเปิดใจเพื่อเขาอ่ะคนคนนี้นั่นแหละใช่แล้วนะคะ This could be the one นะเพื่อนๆนะคะเนี่ยนะอาจจะเป็นคนนี้แหละคนที่ใช่เพื่อนๆหรือบางกรณีค่ะ give you relationship อาจจะเป็นคนที่เคยห่างเหินกลับมาหรือไม่จะคู่อดีตชาติก็ได้นะคะ soulmate พบกับคนที่เข้าใจมองตากันก็เข้าใจเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line อยู่หน้าจอก็มีเนาะใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มีค่าครูก็ทิ้งไว้นะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะชอบช่วยกด Subscribe นะเพื่อนๆแล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ